สวัสดีครับนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนรู้สารชีวโมเลกุลประเภทลิพิดกันมาแล้ว ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ลิพิดประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นประเภทที่เราพบกันมากในชีวิตประจำวันนะครับ นั่นก็คือไขมันและน้ำมัน หรือเราเรียกรวมๆว่าเป็นไขมันแท้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับ เรามาฟังจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างในบทเรียนนี้ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการเกิดไขมันหรือน้ำมันพร้อมทั้งเขียนสมการได้ สอง บอกสมบัติของกรดไขมันที่อิ่มตัวและไม่อิ่มตัวได้ สาม ระบุสถานะของไขมันหรือน้ำมันที่อุณหภูมิห้องจากสัดส่วนของกรดไขมันชนิดอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวได้ สี่ อธิบายการเหม็นหืนของไขมันหรือน้ำมันและวิธีการป้องกันได้ ไขมันและน้ำมันก็คือลิพิดในกลุ่มไตรกลีเซอไรด์ซึ่งจะเรียกว่าไขมันแท้ สำหรับความแตกต่างระหว่างไขมันและน้ำมันก็คือสถานะนั่นเอง โดยไขมันคือไตรกลีเซอไรด์ที่มีสถานะเป็นของแข็ง ส่วนน้ำมันคือไตรกลีเซอไรด์ที่มีสถานะเป็นของเหลว และหลังจากที่เราทราบมาแล้วว่าลิพิดนั้นแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับ สำหรับในตอนนี้เราจะมาศึกษากันใน สอง ประเภทแรก นั่นก็คืออนุพันธ์ของลิพิดและลิพิดธรรมดา โดยที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับกรดไขมันและไตรกลีเซอไรด์เป็นหลักครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับกรดไขมันกันก่อนนะครับ กรดไขมันเป็นกรดอินทรีย์ชนิดหนึ่ง มีหมู่คาร์บอกซิลต่ออยู่กับสายไฮโดรคาร์บอน สูตรทั่วไปคือ R C O O H โดยหมู่ R จะแทนไฮโดรคาร์บอนสายยาว และด้วยอัตราส่วนระหว่างส่วนที่ไม่ชอบน้ำ หรือส่วนไฮโดรโฟบิกที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นกรดไขมันจึงละลายน้ำได้ไม่ดี ยิ่งจำนวนอะตอมคาร์บอนยิ่งมาก การละลายน้ำยิ่งไม่ดี กรดไขมันที่พบในพืชและสัตว์ชั้นสูง จะมีจำนวนอะตอมคาร์บอนเป็นเลขคู่ระหว่าง สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง คาร์บอนอะตอม โดยจะพบ ซี สิบหก และ ซี สิบแปด มากที่สุด กรดไขมันสามารถแบ่งออกเป็นสองชนิด ตามความอิ่มตัวของสายไฮโดรคาร์บอน คือ หนึ่ง กรดไขมันอิ่มตัว หรือ saturated fatty acid เป็นกรดไขมันที่ไม่มีพันธะคู่อยู่ในสายไฮโดรคาร์บอน พบมากในน้ำมันจากสัตว์ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม สอง กรดไขมันไม่อิ่มตัว หรือ unsaturated fatty acid เป็นกรดไขมันที่มีพันธะคู่อยู่ในสายไฮโดรคาร์บอน ตั้งแต่ หนึ่ง พันธะไปจนถึง หก พันธะ โดยกรดไขมันแบบไม่อิ่มตัว ยังอาจแบ่งออกเป็นประเภทย่อยๆได้อีก ตามชนิดของไอโซเมอร์เชิงเรขาคณิตของพันธะคู่ ได้แก่ กรดไขมันไม่อิ่มตัวแบบซิสไอโซเมอร์ และกรดไขมันไม่อิ่มตัวแบบทรานส์ไอโซเมอร์ เช่น กรดโอเลอิก มีทั้งซิสไอโซเมอร์และทรานส์ไอโซเมอร์ ทรานส์ไอโซเมอร์นั้นจะมีชื่อว่ากรดอิไลดิก ในธรรมชาตินั้น กรดไขมันไม่อิ่มตัวส่วนใหญ่จะเป็นซิสไอโซเมอร์ โดยกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่พบในธรรมชาติ จะเป็นที่น่าสังเกตว่า หากมีพันธะคู่อยู่มากกว่าหนึ่งพันธะ มันจะถูกคั่นด้วยหมู่เมทิลีน หรือหมู่ ซี เอช สอง ดังนั้นจึงไม่พบกรดไขมันที่มีพันธะคู่แบบคอนจูเกต สำหรับกรดไขมันที่มีพันธะคู่ตั้งแต่ สอง พันธะขึ้นไป จะเรียกว่า polyunsaturated fatty acid กรดไขมันที่พบในธรรมชาตินั้นมีหลายชนิด ในการเรียกชื่อสามารถใช้ชื่อสามัญ หรือจะใช้สัญลักษณ์ในการเรียกก็ได้ โดยจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวเลข สอง ตัว เช่น สิบสี่ ศูนย์ หมายถึง กรดไขมันที่มีจำนวนอะตอมของคาร์บอน สิบสี่ อะตอม และไม่มีพันธะคู่อยู่ในโมเลกุล หรือ สิบแปด สอง หมายถึง กรดไขมันที่มีจำนวนอะตอมของคาร์บอน สิบแปด อะตอม และมีพันธะคู่อยู่ในโมเลกุล สอง พันธะ สำหรับการบอกตำแหน่งของพันธะคู่นั้นจะมีอยู่ด้วยกัน สอง วิธีคือ หนึ่ง การนับแบบเดลต้า จะนับจากปลายคาร์บอกซิลไปหาปลายไฮโดรคาร์บอน เช่น สิบแปด หนึ่ง เดลต้า เก้า จะหมายถึง กรดไขมันที่มีจำนวนอะตอมของคาร์บอน สิบแปด อะตอม และมีพันธะคู่ หนึ่ง พันธะ ที่ตำแหน่งที่ เก้า นับจากปลายคาร์บอกซิล สอง การนับแบบโอเมก้า จะนับจากปลายไฮโดรคาร์บอนไปหาปลายคาร์บอกซิล เช่น สิบแปด สาม โอเมก้า สาม หก เก้า จะหมายถึง กรดไขมันที่มีจำนวนอะตอมของคาร์บอน สิบแปด อะตอม และมีพันธะคู่ สาม พันธะ ที่ตำแหน่ง สาม หก และ เก้า นับจากปลายไฮโดรคาร์บอน ซึ่งโดยปกติจะเขียนย่อๆได้เป็น สิบแปด สาม โอเมก้า สาม โดยไม่ได้แสดงตำแหน่งที่ถัดจากตำแหน่งที่สาม เพราะว่าพันธะคู่ลำดับถัดไปนั้นจะถูกคั่นด้วยหมู่เมทิลีน จึงห่างจากตำแหน่งแรก สาม อะตอมเสมอ กรดไขมันชนิดต่างๆที่พบในธรรมชาติ ชื่อสามัญ ชื่อตามระบบ โครงสร้าง และสัญลักษณ์ แสดงดังตาราง ระบบที่นิยมใช้และมักจะได้ยินบ่อยๆก็คือระบบโอเมก้า เช่น กรดไขมันโอเมก้า สาม เป็นกรดไขมันที่ได้จากน้ำมันปลา เช่น อี พี เอ หรือ ไอโคซาเพนทาโนอิกแอซิด มีชื่อย่อในระบบตัวเลขคือ ยี่สิบ ห้า โอเมก้า สาม และ ดี เอช เอ หรือ โดโคซาเฮกซาโนอิกแอซิด มีชื่อย่อเป็นตัวเลขคือ ยี่สิบสอง หก โอเมก้า สาม ร่างกายสามารถสร้าง อี พี เอ และ ดี เอช เอ ได้โดยการสังเคราะห์จากกรดไขมันไลโนเลนิก ซึ่งมีชื่อย่อเป็น สิบแปด สาม โอเมก้า สาม อี พี เอ และ ดี เอช เอ ใช้เป็นโครงสร้างของเยื่อสมอง ประสาท และเส้นประสาทตา ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย เช่น ไขข้ออักเสบ ลดการจับตัวของก้อนเลือดในหลอดเลือด ดังนั้นจึงลดอัตราการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและอัมพาตได้ ส่วนกรดไขมันโอเมก้า หก จะเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ หากขาดจะทำให้เกิดโรคผิวหนัง ถ้าเป็นเด็กก็จะทำให้การเจริญเติบโตไม่ดี และมีระบบภูมิคุ้มกันไม่ดี
สำหรับสมบัติทางกายภาพของกรดไขมันนั้น จะมีสมบัติที่น่าสนใจอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสภาพขั้ว แล้วก็จุดเดือดจุดหลอมเหลวของมัน
โครงสร้างของกรดไขมันประกอบด้วย ส่วนที่มีขั้วคือหมู่คาร์บอกซิล และส่วนที่ไม่มีขั้วคือสายโซ่ไฮโดรคาร์บอนที่ต่ออยู่กับหมู่ไฮดรอกซิล ดังนั้นยิ่งสายโซ่ยาวยิ่งขึ้น ยิ่งทำให้กรดไขมันมีขั้วน้อยลง จุดเดือดและจุดหลอมเหลวของกรดไขมันชนิดอิ่มตัว จะเพิ่มขึ้นตามความยาวของสายโซ่ไฮโดรคาร์บอน หรือเพิ่มขึ้นตามจำนวนอะตอมคาร์บอน ส่วนกรดไขมันไม่อิ่มตัว จะมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำกว่ากรดไขมันอิ่มตัว ที่มีจำนวนอะตอมคาร์บอนเท่ากัน โดยถ้าโครงสร้างมีพันธะคู่แบบซิสไอโซเมอร์ จะมีผลทำให้จุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถเรียงตัวให้อยู่ชิดกันได้ดีเท่ากับกรดไขมันแบบอิ่มตัว ในทำนองเดียวกัน เมื่อเปรียบเทียบระหว่างกรดไขมันไม่อิ่มตัว ที่มีจำนวนคาร์บอนเท่ากัน แต่มีพันธะคู่ต่างกัน จะพบว่า กรดไขมันไม่อิ่มตัวที่มีพันธะคู่มากกว่า จะมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำกว่า กรดไขมันเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการ โดยมีกรดไขมันบางชนิดที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นได้เอง จะเรียกว่า กรดไขมันจำเป็น หรือ essential fatty acid เราจะต้องได้รับจากการรับประทานอาหาร ได้แก่ กรดไลโนเลอิก กรดไลโนเลนิก และกรดอะแรชิโดนิก โดยทั่วไป กรดทั้งสามชนิดนี้พบมากในน้ำมันพืชและในน้ำมันปลา
สำหรับสมบัติทางเคมีของกรดไขมันนั้น เนื่องจากว่ากรดไขมันมีหมู่ฟังก์ชันเป็นกรดคาร์บอกซิลิก ดังนั้นปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนกับปฏิกิริยาของกรดคาร์บอกซิลิกทั่วไป ซึ่งปฏิกิริยานั้นที่เราจะต้องเรียนรู้กันก็จะมี สี่ ชนิดนะครับ ได้แก่
ปฏิกิริยากรดเบส ปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์ ปฏิกิริยาการเติม ปฏิกิริยาออกซิเดชัน ปฏิกิริยาแรกคือปฏิกิริยากรดเบส เนื่องจากกรดไขมันมีหมู่กรดคาร์บอกซิลิก ดังนั้นจึงสามารถทำปฏิกิริยากับเบสแก่ได้ จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือของกรดไขมัน
ปฏิกิริยาต่อมานะครับคือปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์ กรดไขมันนั้นสามารถสร้างพันธะนะครับเอสเทอร์กับแอลกอฮอล์ได้ เกิดเป็นเอสเทอร์ชนิดหนึ่งขึ้นมา ซึ่งปฏิกิริยานี้มีความสำคัญมากในการสังเคราะห์ลิพิดประเภทไตรกลีเซอไรด์หรือไตรเอซิลกลีเซอรอล
โดยปกติกรดคาร์บอกซิลิกสามารถทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ได้เป็นเอสเทอร์และน้ำ ในกรณีที่กรดคาร์บอกซิลิกเป็นกรดไขมัน และแอลกอฮอล์นั้นเป็นกลีเซอรอล ซึ่งมีหมู่ไฮดรอกซีสามหมู่ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นไตรกลีเซอไรด์หรือไตรเอซิลกลีเซอรอลนั่นเอง ลำดับต่อมาคือปฏิกิริยาการเติม เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับพันธะคู่ที่อยู่ในสายไฮโดรคาร์บอนของกรดไขมันไม่อิ่มตัว ที่สามารถเติมอะตอมเข้าไปที่พันธะคู่ได้ ทำให้เกิดเป็นกรดไขมันอิ่มตัว โดยปฏิกิริยาการเติมในกรดไขมันนี้จะมีสองชนิด คือ การเติมไฮโดรเจน หรือ ไฮโดรจิเนชัน ทำให้ได้กรดไขมันที่มีความอิ่มตัวมากขึ้น จุดหลอมเหลวสูงขึ้น หลักการนี้นำไปประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมผลิตเนยเทียม โดยการเติมไฮโดรเจนลงในน้ำมันพืช เพื่อให้ได้ไขมันที่ไม่อิ่มตัวกลายเป็นไขมันอิ่มตัว ปฏิกิริยาการเติมชนิดที่สอง คือการเติมแฮโลเจน หรือ halogenation เป็นการเติมธาตุหมู่เจ็ดหรือธาตุแฮโลเจน ได้แก่ คลอรีน โบรมีน หรือไอโอดีน เข้าไปที่พันธะคู่ของกรดไขมันไม่อิ่มตัว ได้อนุพันธ์แฮโลเจนของกรดไขมัน นำไปประยุกต์ใช้ในการหาความไม่อิ่มตัวในโมเลกุลของกรดไขมันได้ สำหรับปฏิกิริยาสุดท้ายของกรดไขมันคือปฏิกิริยาออกซิเดชัน เป็นปฏิกิริยาที่เกิดระหว่างพันธะคู่ในกรดไขมันไม่อิ่มตัว กับออกซิเจนในอากาศ ได้เป็นสารเปอร์ออกไซด์ซึ่งจะสลายตัวได้แอลดีไฮด์ซึ่งจะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นหืน แต่เราสามารถป้องกันการเกิดออกซิเดชันได้ โดยการเก็บไว้ไม่ให้โดนอากาศที่อุณหภูมิต่ำ หรือการเติมสาร antioxidant เช่น วิตามิน อี หรือ บี เอช ที เป็นต้น
เอาละครับ หลังจากที่เราได้รู้จักสมบัติต่างๆของกรดไขมันกันมาแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูว่าไตรกลีเซอไรด์หรือเอสเทอร์ของกรดไขมันนั้นมีสมบัติเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาดูก่อนว่าไตรกลีเซอไรด์นั้นมีที่มาอย่างไรนะครับ มีสมบัติเป็นอย่างไรและการเกิดปฏิกิริยาเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ไตรกลีเซอไรด์หรือไตรเอซิลกลีเซอรอล เป็นลิพิดหรือไขมันแท้ที่พบมากที่สุดในร่างกาย ในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ โดยเฉพาะในเนื้อเยื่อไขมันของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ไขมันแท้นั้นมีบทบาทสำคัญในการเป็นพลังงานสำรองของร่างกาย และเนื่องจากมันไม่ละลายน้ำ จึงถูกเก็บสะสมไว้ที่เนื้อเยื่อไขมัน เมื่อถูกไฮโดรไลซ์จะได้กลีเซอรอลกับกรดไขมัน ซึ่งมีอะตอมของคาร์บอนอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อนำไปผ่านวิถีเบต้าออกซิเดชัน จะได้พลังงานออกมามากถึง เก้า กิโลแคลอรี่ต่อกรัม ไตรกลีเซอไรด์เกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างกลีเซอรอลกับกรดไขมัน โดยกรดไขมันสามโมเลกุลจะทำปฏิกิริยากับกลีเซอรอล ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่มีหมู่ไฮดรอกซีสามหมู่ เกิดเป็นไตรเอซิลกลีเซอรอลหรือไขมันแท้ โดยกรดไขมันทั้งสามโมเลกุลนั้นอาจจะเป็นชนิดเดียวกัน หรือต่างชนิดกันก็ได้ ในกรณีที่เกิดปฏิกิริยาไม่สมบูรณ์ อาจจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นมอนอเอซิลกลีเซอรอลหรือไดเอซิลกลีเซอรอลซึ่งก็จัดเป็นอนุพันธ์ของลิพิดเช่นเดียวกัน สำหรับการเรียกชื่อไตรกลีเซอไรด์อย่างง่ายนั้น ให้เรียกคำว่าไตรนำหน้า แล้วเรียกชื่อกรดไขมันต้นกำเนิด แต่ให้เปลี่ยนคำลงท้ายจาก ic acid เป็น ene เช่น ไตรโอเลอิน เป็นไตรกลีเซอไรด์ที่เกิดจากกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุล รวมกับกรดโอเลอิกสามโมเลกุล สำหรับการเรียกชื่อไตรกลีเซอไรด์ผสม จะเรียกชื่อกรดไขมันต้นกำเนิดตามลำดับที่เกาะกับคาร์บอน และเปลี่ยนคำลงท้ายชื่อของกรดไขมันสองชนิดแรก จาก ic acid เป็น O และเปลี่ยนคำลงท้ายชื่อของกรดไขมันชนิดสุดท้ายเป็น อีน ตัวอย่างเช่น
โอเลโอ พามิโทเลโอ ไลโนเลอิน
เป็นไตรกลีเซอไรด์ที่มาจากกรดโอเลอิก กรดปามิโตเลอิก และกรดไลโนเลอิก เป็นต้น
สำหรับสมบัติต่างๆของไตรกลีเซอไรด์นั้นนะครับ เมื่อพิจารณาจากโครงสร้างจะเห็นว่าไตรกลีเซอไรด์นั้นมีองค์ประกอบหลักเป็นกรดไขมันนะครับ ดังนั้นสมบัติทั้งทางกายภาพและทางเคมีจึงขึ้นอยู่กับกรดไขมันที่เป็นองค์ประกอบนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น
ไตรกลีเซอไรด์ในธรรมชาติประกอบด้วยของผสมของกรดไขมันหลายชนิด ไตรกลีเซอไรด์จากสัตว์ เช่น น้ำมันหมู จะมีร้อยละของกรดไขมันอิ่มตัวสูง จึงมีจุดหลอมเหลวสูง จึงมีสถานะเป็นของแข็ง ซึ่งก็คือเป็นไขมัน ส่วนไตรกลีเซอไรด์จากพืช เช่น น้ำมันถั่วเหลือง จะมีร้อยละกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง จึงมีจุดหลอมเหลวต่ำ และก็จะเป็นของเหลว ก็คือเป็นน้ำมัน ไตรกลีเซอไรด์ทุกชนิดจะไม่ละลายน้ำ แต่ละลายในตัวทำละลายอินทรีย์ ไขมันแท้บริสุทธิ์จะไม่มีสี ไม่มีกลิ่นและรส แต่ถ้าทิ้งไว้ในอากาศนานๆ ก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ทำให้สีเข้มขึ้น และเกิดกลิ่นเหม็นหืน
สำหรับสมบัติทางเคมีของไขมันแท้หรือไตรกลีเซอไรด์นั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ สมบัติของมันก็จะขึ้นอยู่กับกรดไขมันที่เป็นองค์ประกอบหลักนั่นเองนะครับ ซึ่งการเกิดปฏิกิริยาเคมีของไตรกลีเซอไรด์นั้นก็จะมีอยู่ด้วยกันสามประเภทนะครับ ก็คือปฏิกิริยาการเกิดสบู่หรือ saponification ปฏิกิริยาการเติม และปฏิกิริยาออกซิเดชันครับ
ปฏิกิริยาการเกิดสบู่ หรือ saponification ถ้านำไตรกลีเซอไรด์มาทำปฏิกิริยากับเบสแก่ เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์ จะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นกลีเซอรอลกับกรดไขมัน ซึ่งจะทำปฏิกิริยากับเบสแก่ ได้เป็นสบู่นั่นเอง สำหรับปฏิกิริยาการเติม เกิดได้ในทำนองเดียวกันกับกรดไขมัน เช่น การเติมไฮโดรเจน หรือการเติมแฮโลเจน ไขมันแท้ที่มีองค์ประกอบเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากๆ เมื่อทำการเติมไอโอดีนจะมีค่าไอโอดีนหรือ iodine number สูง ค่าไอโอดีนนี้คือจำนวนกรัมของไอโอดีนที่เติมเข้าไปในไขมัน หนึ่งร้อย กรัม แล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์ ค่านี้มีประโยชน์ในการเปรียบเทียบความไม่อิ่มตัวของไขมันชนิดต่างๆ เช่น น้ำมันเมล็ดฝ้าย น้ำมันมะกอก และน้ำมันลีนซีด เมื่อพิจารณาจากค่าไอโอดีนจะพบว่าน้ำมันลีนซีดนั้นจะมีความไม่อิ่มตัวมากที่สุด
สำหรับปฏิกิริยาสุดท้ายนะครับก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชัน ไตรกลีเซอไรด์นั้นสามารถเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้เช่นเดียวกับกรดไขมันไม่อิ่มตัว ยิ่งไขมันที่มีความไม่อิ่มตัวมาก หรือมีพันธะคู่มาก ก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ง่ายนะครับ ก็จะทำให้เกิดการเหม็นหืนได้ครับ
นอกจากนี้การเหม็นหืนยังสามารถเกิดได้จากปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสระหว่างไขมันกับน้ำ โดยมีเอนไซม์จากจุลินทรีย์ในอากาศเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ได้ผลิตภัณฑ์เป็นกรดไขมันโมเลกุลเล็ก ที่ระเหยง่าย และมีกลิ่นเหม็นเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เราพบว่าไขมันพืชซึ่งมีความไม่อิ่มตัวมาก แต่กลับเกิดการเหม็นหืนได้น้อยกว่าไขมันสัตว์ ทั้งนี้เนื่องมาจากว่าส่วนใหญ่แล้วในไขมันจากพืชมักจะมีวิตามิน อี ซึ่งเป็นสารแอนตี้ออกซิแดนต์ตามธรรมชาติอยู่ด้วยนั่นเอง หลังจากที่ได้เรียนรู้สมบัติของไขมันมาพอสังเขปแล้ว เรามาลองทำการทดลองเรื่อง การละลายของไขมันและน้ำมันในตัวทำละลายบางชนิด เพื่อศึกษาว่าไขมันและน้ำมันบางชนิดนั้นจะมีสมบัติการละลายเป็นอย่างไร สารเคมี น้ำ เอทานอล เฮกเซน น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันหมู เนย อุปกรณ์ หลอดทดลอง หลอดหยด การทดลองนี้จะทดสอบการละลายของไขมันและน้ำมันในตัวทำละลายชนิดต่างๆ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ใส่น้ำ เอทานอล และเฮกเซน ลงในหลอดทดลอง สาม หลอด หลอดละ หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตร หยดน้ำมันถั่วเหลืองลงไปหลอดละ ห้า หยด เขย่า และสังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึกผล สอง ทำการทดลองเช่นเดียวกับข้อ หนึ่ง แต่ใช้น้ำมันหมู หรือเนยแทนน้ำมันถั่วเหลือง จากการทดลองพบว่าทั้งน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันหมู และเนย ละลายได้ดีในเฮกเซน แต่ละลายได้น้อยมากในเอทานอล และไม่ละลายในน้ำ จากที่เราทราบว่าเฮกเซนนั้นเป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว ส่วนเอทานอลและน้ำเป็นโมเลกุลมีขั้ว แสดงว่าน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันหมู และเนย ซึ่งเป็นไขมันและน้ำมัน เป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว จึงละลายได้ดีในเฮกเซน เมื่อพิจารณาโครงสร้างของไขมันและน้ำมัน ซึ่งเป็นไตรกลีเซอไรด์ จะพบว่ามีส่วนที่มาจากกรดไขมัน ซึ่งเป็นส่วนที่ไม่มีขั้ว ที่เรียกว่า hydrophobic tail ขนาดใหญ่ จึงส่งผลให้โมเลกุลของไขมันและน้ำมันไม่มีขั้วนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ทั้งในเรื่องกรดไขมัน และก็ไตรกลีเซอไรด์กันแล้วนะครับ แล้วนอกจากนี้เรายังได้ทำการทดลองนะครับในเรื่องสมบัติของไขมันและน้ำมันกันมาแล้วด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเนื้อหาทั้งหมดนั้นสามารถสรุปได้นะครับมีอะไรบ้าง
กรดไขมันที่พบในธรรมชาตินั้นมีทั้งชนิดอิ่มตัวและไม่อิ่มตัว ส่วนไตรกลีเซอไรด์นั้นจัดเป็นลิพิดชนิดหนึ่ง เป็นเอสเทอร์ที่เกิดจากกลีเซอรอลและกรดไขมัน ไตรกลีเซอไรด์ที่มีสถานะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องจะเรียกว่าไขมัน ส่วนไตรกลีเซอไรด์ที่มีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องจะเรียกว่าน้ำมัน โดยสถานะของไตรกลีเซอไรด์นั้นจะขึ้นอยู่กับสัดส่วนของกรดไขมันไม่อิ่มตัวและอิ่มตัวที่เป็นองค์ประกอบ และไตรกลีเซอไรด์สามารถทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับอากาศทำให้เกิดการเหม็นหืนได้ ซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยการเติมสารแอนตี้ออกซิแดนต์
สำหรับในตอนต่อไปนะครับ เราจะมาศึกษาถึงปฏิกิริยาที่สำคัญของไขมันและน้ำมัน นั่นก็คือปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของไตรกลีเซอไรด์นั่นเอง ซึ่งปฏิกิริยานี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการผลิตสบู่ แล้วก็ผงซักฟอกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องพอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในตอนต่อไป สวัสดีครับ